คลิปนี้นะครับอัปเดตรถครอบครัวพี่ๆคนไหนที่กำลังสนใจรถครอบครัวอยู่นะฮะในคลิปนี้ผมอัปเดตให้ทั้งหมด สิบหก คันเลยนะครับพี่ไม่ว่าจะเป็น FORTUNER แบบนี้ หรือจะเป็น MU-X หน้าเก่าหน้าใหม่ที่สำคัญคันสุดท้ายที่ผมอัปเดตให้เป็นตัว Ultimate พี่เป็นตัว MU-X Ultimate มาเปรียบเทียบกับตัว Legender แบบนี้ได้เลยนะฮะหลุดจองทั้งคู่ใครมองหาอยู่นะครับผมอัปเดตให้หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโฉม MU-X ตัวนี้นะครับตัว Dynamic นะพี่รุ่นพิเศษนะฮะมีชุดแต่งมาให้รอบคันแบบนี้นะครับใครมองหาอยู่ไมล์น้อยๆทั้งนั้นไมล์สี่หมื่นไมล์ห้าหมื่นนะฮะมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสอง MU-X มือสอง FORTUNER มือสองทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตรถครอบครัวที่จอดอยู่โซนพร้อมขายนะฮะไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือ FORTUNER นะฮะจอดอยู่ตรงนี้นะฮะมีมากกว่า สิบ คัน มีประมาณ สิบสี่ คันครับพี่ มีทั้ง MU-X หน้าเก่าหน้าใหม่ปี สิบแปด ราคา หกแสน ขึ้นนะครับหรือจะเป็นตัวนะฮะ FORTUNER ที่เป็นหน้า Legender นะฮะเพิ่งหลุดจองมาจอดอยู่ตรงนู้นนะฮะก็มีให้รับชมนะฮะใครสนใจนะครับมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดเลยนะฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะฮะ คลิปนี้นะครับ อัปเดตนะฮะตัวรถพร้อมขายของรถครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือว่า FORTUNER นะฮะที่จอดอยู่ตรงนี้เรียงรายกันเลยนะฮะหน้าเก่าหน้าใหม่มีหมดครับปีตัวปีใหม่ๆก็มีปี ยี่สิบเอ็ด ก็มีนะครับส่วน MU-X เนี่ยได้ปี ยี่สิบสอง นะฮะที่สำคัญมีเข้าใหม่มาแล้วนะตัว Ultimate ตัวนี้ตัว Active นะตัว Ultimate เราก็มีเข้ามาใหม่แล้วนะฮะพี่คนไหนที่มองหาอยู่ จัดได้จัดไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถจอดตรงนี้เยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตในตัวของ FORTUNER ไปก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาในเรื่องของส่วน MU-X เนี่ยตอนละตอนท้ายแล้วกันนะครับอัปเดต FORTUNER นะฮะจอดอยู่ตรงนี้มีประมาณนะฮะนี่จอดด้านหน้า สี่ คัน ด้านหลังอีกประมาณนะครับสองคันนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะฮะที่เหลือนะครับก็จะเป็น MU-X ทั้งหมดเรามาเริ่มคันแรกเลยนะครับ แปดศูนย์ห้าศูนย์ ทะเบียนสวยๆได้เป็นสีดำแบบนี้ ตัวนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ สองพันสิบเก้า ไมล์แสนสองพี่ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้ตัวสีดำแบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน ครับ ใครที่สนใจอยู่นะฮะ สวยๆ งามๆแบบนี้เลยนะครับผมมาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะ ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ ติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสองพัน ไมล์แสนสองปี สิบเก้า เป็นตัว FORTUNER สองจุดสี่ รุ่น V นะครับ เป็นรุ่น V ตัวนี้นะครับ เบาะภายในเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ ใครมองหาอยู่นี่เหลี่ยมสันตัวรถนะฮะ ชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รวมถึงนะฮะในจุดเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแหลกหลังคาคันนี้มีมาให้แล้วนะครับคันถัดมาเรามาดูกันนะฮะสำหรับคันนี้เป็นตัวสีบรอนซ์หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับหนึ่งเเก้าห้าศูนย์ คันนี้นะฮะได้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ รุ่น V นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน ปลายนะครับได้เป็นสีบรอนซ์แบบนี้ แปดแสน นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน และเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลปี สิบเก้า สองจุดสี่ V นะครับเป็นโฉมเดียวกันนะฮะเป็นโฉมเดียวกันแต่ว่าคนละสีนะครับคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่ายนะครับดูความงามของเขาก่อนนะฮะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงฮะสวยชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะไม่แตกไม่ร้าวไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่แตกนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้กระจังหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับผมแล้วก็จุดเชื่อมต่อฝั่งนี้แนบชิดกับตัวรถนะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงาไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับมีเดี๋ยวเราเก็บงานให้ rack หลังคานะครับภายในได้เป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะสนใจติดต่อมา ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นะครับหรือ add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ส่วนคันนี้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับถัดมาเลยดีกว่าเนาะเป็นสีดำครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ รุ่น V เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวอ่า เป็นตัวเป็นตัวหนึ่งอ่าเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะฮะราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะปี สิบแปด ไม่แสนห้าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน กลางๆเท่านั้นนะฮะสนใจรีบติดต่อเลยตัวนี้ผ่อนถูกที่สุดแล้วนะครับสำหรับ FORTUNER ที่จอดอยู่นี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะ สี่พัน กลางๆนะฮะเป็นสีดำแบบนี้นะครับมาดูรายละเอียดเป็นปี สิบแปด นะแต่ตัวนี้เป็นปี สิบแปด นะครับเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำเป็นโปรเจคเตอร์เลนมาแล้วไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับเงาๆเลยนะไม่มีร่องรอยนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะฮะแล้วก็หลังคามีในเรื่องของ rack หลังคาตัวแนบชิดกับตัวรถเป็นแบบ built-in นะฮะรวมถึงล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วนมาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่นสี่พัน นะฮะ หมื่นสี่พัน กลางๆเท่านั้น สี่พันห้าร้อย ประมาณนี้สนใจติดต่อมาไฮไลท์ของเราครับตัวนี้เป็นตัว Legender ครับพี่ใครมองหาอยู่นะครับ FORTUNER Legender คันนี้ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้เป็นสีขาวมุกหลังคาสีดำแบบนี้ใครอยากฟรีดาวน์นะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน นะสำหรับใครมองหาอยู่นะครับค่อนข้างที่ไม่แพงนะแล้วก็ราคาดีด้วยปี สองพันยี่สิบเอ็ดล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันคมฝาโปรงหน้าครับชัดเจนไม่มีบุบเลยนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะรวมถึงไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างจึงชายสเกิร์ตตรงนี้เนาะจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับที่สำคัญคันนี้ได้เป็นสีตัวสีขาวหลังคาดำนะครับเป็น two-tone นะไม่ได้ติดสติกเกอร์ไม่ได้ wrap มาแต่อย่างใดเลยนะแล้วก็ล้อแม็กบายลายใบพัดแบบนี้สวยๆ two-tone ปัดเงานะฮะอยากได้คันนี้ไปขับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีเซ็นเซอร์รอบคันติดต่อผมมาได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดู FORTUNER คันสุดท้ายครับ อ่ะอีกสองคันสุดท้ายขออภัยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะ สองจุดแปด รุ่น V นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น พี่นะครับ สองจุดแปด นะตัวนี้เป็น Sigma โฟร์ ด้วยนะไมล์ เก้าหมื่น ปี สิบแปด ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น และได้เป็นตัวรุ่น V เป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะ นอกเหนือจากตัวที่มีชุดแต่ง ที อาร์ ดี คันนี้ถือว่าท็อปสุดตาราง สนใจติดต่อผมมานะครับ เป็น Sigma โฟร์ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะ ได้สีบรอนซ์เงินนะฮะ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าเห็นไหมชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อนะฮะไม่ไม่มีอ้าออกแนบชิดนะฮะโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบเลยนะครับ แล้วก็ rack หลังคา มีมาให้แบบแนบชิดกับตัวรถเป็นแบบ built-in นะครับสนใจคันนี้ติดต่อมาได้นะครับนี่สวยอีกหนึ่งคันนะครับใครอยากได้คันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับคันสุดท้ายของ FORTUNER นะครับได้เป็นสีดำนี้ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แสนห้า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆเท่านั้นนะครับคันนี้ใครอยากได้คันนี้ไปขับนะฮะเข้ามาดูตัวรถได้นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า นะปีใหม่ด้วยนะนะฮะแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวเบาะหนังที่เป็นสีน้ำตาลมาให้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับใครรับได้นะจริงๆมันใช้งานได้อีกยาวเลยนะฮะแล้วก็ราคาถูกกว่าเพื่อนด้วยนะครับมีคันหนึ่ง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ตัวนั้นปี สิบแปด เนาะก็ไมล์แสนห้าเช่นเดียวกันนะฮะแต่คันนี้ ปี สิบเก้า แปดแสนห้าหมื่น เช่นเดียวกัน สนใจรีบติดต่อมานะครับโทรมาได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ อ่ะมา MU-X กันต่อบ้างสำหรับคันนี้นะครับหลุดจองได้สีขาวมุกแบบนี้หลุดจองมาครับพี่นะฮะเดี๋ยวผมดูสคบให้แป๊บหนึ่งนะฮะตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์แสนห้านะครับราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดเก้า Navi นะครับปี สิบแปด ไมล์แสนห้าราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นสามพัน อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับมาดูที่เพชรยนต์ได้เลยและเป็นสีขาวมุกแบบนี้ที่สำคัญเจ้าของเดิมใจดีนะครับใส่คิ้วซุ้มล้อมาให้ซึ่งปกติแล้วรุ่นนี้ไม่มีคิ้วซุ้มล้อนะครับสกงสเกิร์ตเนี่ยไม่มีหรอกนะฮะเพราะว่าอันนี้เจ้าของเดิมใส่มาให้นะครับนี่ฮะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถนะฮะคิ้วซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กนะฮะเป็น two-tone ปัดเงามาให้แล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยอยากได้คันนี้ไปขับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน ประมาณนี้ติดต่อมานะครับส่วนคันนี้ครับเป็นตัวโฉมใหม่มาหน่อยนะครับเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ครับพี่ไมล์ สามหมื่นสามพัน เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Active นะฮะในราคานี้บอกเลยคุ้มค่าน่าใช้มากนะครับ แปดแส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน และได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้ ภายในได้เป็นเบาะผ้าโรงงานเลยนะฮะเบาะผ้ามากับตัวรถแต่ที่สำคัญนะฮะคันนี้ได้ในเรื่องของหน้าจอที่เป็น Android มาให้แล้วนะครับเขานะครับเปลี่ยนจอ Android มาให้นะฮะสามารถดู YouTube ดู Netflix เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยสำหรับคันนี้นะครับและได้เป็นสีขาวมุกแบบนี้มาดูสภาพโดยรวมนะฮะเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้าครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถนะฮะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับล้อแม็กนะฮะขนาดสิบสิบเจ็ด นิ้วนะฮะมีมาให้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็หลังคานะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนไม่มีบุบนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มี rack หลังคามาให้นะครับใครอยากได้คันนี้นะครับเป็นตัว MU-X หนึ่งจุดเก้า Active นะฮะปี ยี่สิบสอง สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว d i o n i c ครับพี่ปี สิบเก้า นะครับเป็นตัว d i o n i c ปี สิบเก้า นะราคานะฮะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะไมล์แสนสาม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสามสำหรับคันนี้นะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆนะฮะใครอยากได้คันนี้นะครับทะเบียน ห้าเก้าเจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปี สิบเก้า เป็นตัว d i o n i c แตกต่างจากปี ยี่สิบ ก็คือในเรื่องของเบาะหนังที่เป็นเทคโนโลยีของ Coolmax ปี ยี่สิบ จะมีมาให้ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีมานะนะครับดูสภาพโดยรวมครับเหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงไม่มีบุบเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟหน้าเดี๋ยวมันเหลืองนิดนึงเดี๋ยวเราขัดให้เนาะ นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกไม่แตกไม่ร้าวนะครับจุดเชื่อมต่อแนบชิดแบบนี้นะครับรวมถึงโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อไม่มีบุบนะฮะใครอยากได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะตัวนี้นะครับมี rack หลังคามาให้นะฮะใครสนใจคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน เท่านั้นนะฮะติดต่อมานะครับฟรีดาวน์ได้นะครับส่วนคันถัดมานะฮะจะเป็น d i o n i c เช่นเดียวกันนะฮะจอดอยู่ตรงนี้นะครับมีอยู่ประมาณสี่คันนะ d i o n i c ทั้งนั้นเลยนะครับและตัวนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่นแปดพัน พี่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์ห้าหมื่นแปดพัน แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะทะเบียน สามสี่สามเก้า ลงท้ายด้วย สามเก้า บอกเลยสวยมากๆนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างใหม่นะฮะและเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับราคา แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบ ได้ในเรื่องของเบาะหนังที่เป็นเทคโนโลยี Coolmax มีมาให้แล้วก็ภายในเนี่ยสามารถดูทีวีดิจิตอลได้เลยนะฮะโดยไม่ต้องไปเสียบเชื่อมต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถดูได้นะครับในเรื่องของหน้าในเรื่องของสภาพโดยรวมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเช็คให้แล้วนะครับจอดอยู่โซนพร้อมขายคือรถพร้อมขายแล้วนะจุดเชื่อมต่อต่างๆไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับรถค่อนข้างสวยใครได้คันนี้ไปขับบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะสนใจติดต่อผมมาได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับส่วนคันนี้นะครับจะเป็นตัว d i o n i c เช่นเดียวกันราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้นะครับในเรื่องของได้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แสน ไมล์แสนห้านะ นะฮะไมล์แสนห้านะครับปี ยี่สิบ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน เช่นเดียวกันนะครับได้ปี ยี่สิบ นั่นแหละเช่นเดียวกันครับคันนี้ดูทีวีได้นะครับมีในเรื่องของอ่าเบาะหนังที่เป็นเทคโนโลยี Coolmax คันนี้มีมาให้เช่นเดียวกันทะเบียน หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด ครับคันนี้ได้คันนี้ไปขับนะฮะบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นเดียวกันผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน ปลายนะฮะ หมื่นสามพัน ปลายนะครับเกือบถึง หมื่นสี่พัน นะสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็มี rack หลังคาสภาพโดยรวมสวยนะครับส่วนคันนี้นะครับตัวนี้พิเศษมากพี่นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน โลปี ยี่สิบ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เป๊ะๆนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน ได้เป็นตัว The Onyx แบบนี้แล้วครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีหน้าจอดูทีวีได้ครับพี่ดูทีวีได้มีจอกลางนะฮะสามารถดูทีวีได้เช่นเดียวกันนะฮะเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax มีมาให้แล้วนะครับสำหรับเทคโนโลยีภายในที่สำคัญมี cruise control ให้ทุกคันแล้วสนใจนะครับติดต่อมานะฮะนี่คันนี้เป็นตัว The Onyx ปี ยี่สิบ ครับเลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าสภาพโดยรวมบอกเลยนะฮะชัดเจนเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มพร้อมใช้งานจริงๆนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆแนบชิดกับตัวรถโป่งซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะครับ rack หลังคาแนบชิดกับตัวรถแบบ built-in มีมาให้นะครับรถสวยมากอยากได้คันนี้ไปขับติดต่อผมมานะครับส่วนคันนี้ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันนะฮะห้าหมื่นเก้าพันปียี่สิบราคาเท่ากันกับตัวเมื่อกี้นะครับราคาเท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับห้าหมื่นเก้าพันไมล์ห้าหมื่นเก้าพันนะครับปียี่สิบราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เป๊ะๆครับพี่และได้เป็นตัว The Onyx แบบนี้นะฮะได้เป็นสีดำแบบนี้ในราคานี้คุ้มค่ามากนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน เนี่ยนะฮะและไมล์น้อยๆนะครับ MU-X ของเราไมล์น้อยทั้งนั้นเลยนะฮะที่เข้ามาใหม่เนี่ยยี่สิบหกคันจอดอยู่ด้านหลังก็ตอนนี้ไมล์น้อยติดจองหมดแล้วนะเหลือตัวไมล์เยอะนะไมล์เยอะก็จริงๆไมล์น้อยมันมีอีกนะครับไมล์ประมาณแสนเนี่ยยังมียังอยู่อยู่นะครับอยากได้มาขับนะมาดูนะครับมาเช็คมาลองขับทดลองขับที่เพชรยนต์ได้นะครับติดต่อผมนะฮะก่อนเข้ามาโทรหาผมก่อนนะฮะผมยินดีให้บริการทุกท่านถ้าเกิดพี่เข้ามาแล้วพี่ไม่โทรมาพี่ก็จะได้เซลล์ที่ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับรถครอบครัวนะครับบางคนเขาไม่ได้รู้นะฮะไม่สามารถแนะนำพี่ได้แต่ตัวผมเองนะครับผมเคยทำรถครอบครัวนะฮะแล้วก็เคยอยู่ป้ายแดงมาก่อนสามารถแนะนำพี่ได้ทุกรุ่นเลยถ้าเป็นรถครอบครัวเคยอยู่ป้ายแดงทั้ง โตโยต้าและ อีซูซุมานะฮะไม่ว่าจะเป็น FORTUNER หรือ MU-X ผมผ่านมาหมดแล้วนะครับผมผ่านการทดลองขับมานะครับผมผ่านการอบรมมานะครับทุกอย่างเลยนะครับใครอยากได้บริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมนะส่วนคันนี้ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันครับราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ฮะผ่อนอยู่ที่ หมื่นสี่พัน ได้เป็นสีดำแบบนี้นะครับอยากได้คันนี้ไปขับไฟหน้าเงาๆเลยนะเหลี่ยมสันโคมฝาโปรงหน้านะครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะแล้วก็ล้อแม็ก two-tone ปัดเงาเหลี่ยมสันคมโป่งซุ้มล้อนะครับด้านข้างไม่มีบุบนะครับในเรื่องของ rack หลังคาคันนี้เป็นแบบ built-in มีมาให้สนใจติดต่อมาผ่อน หมื่นสี่พัน นะครับส่วนคันนี้นะครับจะเรียกว่าคันสุดท้ายได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดู MU-X ตรงนู้นอีกคันหนึ่งเป็นตัว Ultimate ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนะฮะเครื่องยนต์นะครับ สามจุดศูนย์ นะฮะได้เป็นสีบรอนซ์แบบนี้ สามจุดศูนย์ Navi พี่ปี สิบแปด ไมล์แสนหนึ่งหมื่นนะฮะ สามจุดศูนย์ Navi ปี สิบแปด ไมล์แสนหนึ่งหมื่นคันนี้เป็นล็อตเดียวกันที่นำมา ยี่สิบหก คัน ตัวนี้ไมล์น้อยนะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นไมล์พวกประมาณแสนสามขึ้นแสนสี่นะครับหกเจ็ดเก้าราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน อยากได้คันนี้ไปขับนะครับ ติดต่อผมมานะครับ นี่สวยๆแบบนี้เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าเงาๆเลยนะนะฮะไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำไฟตัดหมอกคู่หน้าไม่แตกนะครับ จุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดกับตัวรถแบบนี้ไม่มีอ้าออกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม อยากได้ไปขับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน เท่านั้น สนใจติดต่อผมมานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่อีกคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันเป็นโฉมเดียวกันกับตัว ที่นำมา ยี่สิบหก คัน คันนี้ หกเจ็ดเก้า ไมล์แสนหนึ่งหมื่นเช่นเดียวกันปี สิบแปด นะฮะเป็นตัวเนวี่ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน นะฮะสำหรับรุ่นนี้ใครมองหาอยู่จัดได้จัดผมปล่อยไปแล้วนะสองคันนะครับยังเหลืออีกเยอะพี่ไม่ว่าจะเป็นกระบะแบบนี้เราก็มีนะฮะใครสนใจอีซูนะครับรีโวนะฮะมีหมดเลยนะครับนี่จอดอยู่ด้านหลังนะฮะตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นี่คันนี้สีดำเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสีดำเข้าใหม่ครับคันนี้ทะเบียน ห้าเจ็ดสองห้า นะครับตัวนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน อยากได้ก็ติดต่อมาส่วนคันนี้ครับนี่เห็นไหมเป็นตัว Ultimate นะฮะ Ultimate ท็อปสุดนะฮะในราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เป็นตัว Ultimate ล้อแม็กเป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับคันสุดท้ายนี่อัปเดตพิเศษเลยนะครับรถสวยมากนะฮะคันนี้นะเลขไมล์แสนหนึ่งนะครับใครอยากได้ติดต่อมาได้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะสนใจโทรมาเลย ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ผมปานเพชรยนต์นะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอิซูใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ ถ้ามีคำพูดใดนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวผมไปปรับแก้ให้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปรถเข้าใหม่รถพร้อมขายในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ